สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับแจ้งผู้สูงอายุรวมถึงพี่น้องประชาชนประจำวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องแรกนะครับวันนี้ครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรีนะครับได้มีการอนุมัติหลักการเกี่ยวกับการเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพซึ่งก็มีสามทางเลือกด้วยกันก็คือสามขอนะครับขอเลือกขอกู้แล้วก็ขอคืนสำหรับผู้ประกันตนทั่วประเทศขอที่หนึ่งก็คือขอเลือกมีสิทธิ์เลือกรับเงินบำนาญหรือว่าเงินบำเหน็จชราภาพสองเป็นขอกู้ก็เป็นหลักประกันกู้เงินกับสถาบันการเงินแล้วก็สามขอคืนก็นำเงินกรณีชราภาพออกมาใช้ได้บางส่วนซึ่งข้อมูลในตอนนี้นะครับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มีการเปิดเผยว่าที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบในหลักการร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมตามที่กระทรวงแรงงานได้มีการเสนอเนื่องจากกฎหมายว่าด้วยการประกันสังคมที่ใช้บังคับในปัจจุบันนี้มีบทบัญญัติบางประการที่ไม่เหมาะสมและก็ไม่สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและก็สังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปประกอบกับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพของผู้ประกันตนนั้นซึ่งทางกระทรวงแรงงานจึงได้มีการเสนอกฎหมายดังกล่าวเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประกันตนได้มีหลักประกันทางสังคมและก็ได้รับสิทธิประโยชน์ภายใต้ระบบประกันสังคมที่มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นอาทิเช่นหนึ่ง มีการขยายความคุ้มครองให้กับผู้ประกันตนเพื่อเป็นการรองรับสังคมผู้สูงวัยโดยมีการขยายขั้นสูงของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ให้ผู้รับเงินบำนาญชราภาพสามารถที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนได้ให้ผู้รับเงินบำนาญชราภาพสามารถที่จะขอรับเงินบำนาญจ่ายล่วงหน้าได้ สอง การแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพอันเกิดจากข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ใช้แรงงานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประกันตนโดยกำหนดให้ผู้ประกันตนสามารถที่จะเลือกรับบำเหน็จหรือว่าบำนาญชราภาพได้ก็เป็นการขอเลือกในกรณีเกิดวิกฤตเศรษฐกิจสาธารณภัยหรือว่าเหตุการณ์อื่นใดอันส่งผลกระทบต่อผู้ประกันตนก็สามารถจะนำเงินสะสมกรณีชราภาพบางส่วนออกมาใช้ก่อนได้ก็คือการขอคืนและการนำเงินสะสมกรณีชราภาพไปเป็นหลักประกันกับสถาบันการเงินได้ก็คือการขอกู้นะครับในส่วนของการปรับปรุงกฎหมายพรบประกันสังคมในครั้งนี้ก็จะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประกันตนให้ได้มีหลักประกันทางสังคมและได้รับสิทธิประโยชน์ภายใต้ระบบประกันสังคมที่มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคมและก็สร้างโอกาสการเข้าถึงบริการจากทางภาครัฐรวมทั้งเป็นการจัดรัฐสวัสดิการที่เหมาะสมรองรับสังคมผู้สูงวัยอีกด้วยนะครับก็เป็นที่มาจากกระทรวงแรงงานล่าสุดในตอนนี้นะครับซึ่งผู้สูงอายุรวมถึงพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง เฟซบุ๊ก ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเเก้า ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆที่แจ้งเรื่องนี้กับพี่น้องประชาชนและก็ผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับเรื่องต่อไปในวันนี้กระทรวงสาธารณสุขหรือว่าทางสธ.ได้มีการเห็นชอบการประกาศลดระดับเตือนภัยโควิด สิบเก้า จากระดับ สี่ เหลือระดับที่ สาม ทั่วประเทศนะครับเนื่องจากสถานการณ์ภาพรวมในประเทศมีแนวโน้มที่จะลดลงชัดเจนเช่นเดียวกับทั่วโลกที่มีการลดระดับลงนะครับคำแนะนำกับพี่น้องประชาชนในการเตือนภัยระดับที่สามนี้ก็คือ หนึ่ง นะครับงดเข้าสถานบันเทิงเลี่ยงสถานที่ระบบปิดที่มีการระบายอากาศไม่ดีรวมถึงสถานที่มีความแออัดนะครับ สอง กลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด หรือว่าผู้ที่รับวัคซีนไม่ครบตามเกณฑ์ก็คือวัคซีนเข็มที่สามนะครับขอให้เลี่ยงการเข้าร่วมกิจกรรมที่มีคนจำนวนมาก สาม กลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด หรือว่าผู้ที่รับวัคซีนไม่ครบตามเกณฑ์เลี่ยงใช้บริการขนส่งสาธารณะทุกประเภทนะครับแล้วก็ สี่ กลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด หรือว่าผู้ที่รับวัคซีนไม่ครบตามเกณฑ์งดการเดินทางไปต่างประเทศส่วนคนทั่วไปก็ขอให้เลี่ยงการเดินทางด้วยนะครับแล้วก็แม้ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นตามลำดับแต่ก็ยังคงพบว่าผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า นี้ก็มักเป็นผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปที่ยังไม่รับการฉีดวัคซีนหรือว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นภายใน สาม เดือนดังนั้นนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขจึงมีการเร่งฉีดวัคซีนในกลุ่มของ หกศูนย์แปด อย่างต่อเนื่องรวมทั้งกลุ่มของเด็กวัยเรียนนะครับที่จะมีการเปิดภาคเรียนในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เช่นกันนะครับสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ไทยคู่ฟ้าได้นะครับต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆมาณโอกาสนี้ด้วยที่ได้มีการแจ้งเรื่องนี้ให้กับผู้สูงอายุรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ